ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องรถไถคนจนอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับเบอร์โทร 0947039341 นะครับวันนี้มาดูร้านทวีชัยกันนะครับว่ามีสินค้าอะไรนำเสนอบ้างนะครับ เปิดหัวกันด้วยยันมา TF 115 LM นะครับสภาพสวยๆนะครับเป็นเครื่องบิ้วนะครับเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับตามมาด้วยโครงกระทิงแดง double lock นะครับตัวนี้เช็คใหม่ผ่าใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับถ้าติดตามมาในช่องรถไถคนจนนะครับมีส่วนลดทันทีนะครับตัวนี้จะเป็นยันมา YM กองทอง 105 นะครับ สวยๆเลยนะครับเครื่องบิ้วนะครับเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับมีรับประกันให้นะครับตัวนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับตามมาด้วยโครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับเป็นโครงผ่าใหม่นะครับเช็คใหม่นะครับเปลี่ยน เช็คเฟืองใหม่หมดเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับท่านใดสนอกสนใจเครื่องโครงไว้เข้าไร่เข้านานะครับนี่ก็หน้าฝนแล้วนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับติดกับไฟแดงไทรงามนะครับยังมีเครื่องโครงให้เลือกให้ชมอีกมากมายนะครับ จะเป็นในด้านคูโบต้า ET 110นะครับสภาพเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ สายคูโบต้าสายยันมานะครับรีบๆเลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมอีกเยอะนะครับตัวนี้ก็จะเป็น LM 115นะครับสภาพสวยๆนะครับโครงก็ราคาเริ่มต้นที่ 8,000 บาท 9,000 บาทถึง 12,000 13,000 บาท 12,000 ถึง 13,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นโครงกระทิงแดง KS72 นะครับ มีรับประกันเกียร์ให้เลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 16,000 บาทนะครับโครงกระทิงแดง KS72 นะครับ หรือจะเป็นเครื่อง DI 110นะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ ตัวนี้เครื่องยังไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับตัวนี้อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ DI 110นะครับสภาพเดิมๆนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับหรือจะเป็นในด้านยันมา TF85 เจ้าโลกนะครับ สายดึงน้ำนะครับราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ จะเป็นคูโบต้า RT 110นะครับ สนอกสนใจนะครับคูโบต้า RT 110 ตัวนี้อยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ มีสินค้านำเสนอเยอะเลยนะครับวันนี้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมอีกเยอะนะครับ ติดกับไฟแดงไทรงามนะครับ สัญลักษณ์นะครับรถไถวางอยู่บนโครงนะครับ ไฟแดงอยู่ด้านหน้านะครับ มาไม่ถูกไงโทรถามได้นะครับ เบอร์โทร 0947039341 นะครับมาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เครื่องโครงก็เข้ามาเยอะเลยนะครับ จะเป็นในด้านคูโบต้า ET 95 นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ติดนิ่มๆนะครับ ตัวละ 14,500 นะครับ โครงสยามแท็กเตอร์นะครับ ตัวละ 13,000 นะครับ จะเป็นในด้าน RT 100นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยได้ถอดได้รื้อนะครับ ตัวละ 23,000 บาทนะครับ ตามมาด้วยโครงลิงลมสายฟ้านะครับ ตัวใหม่นะครับ 13,000 นะครับ ยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมอีกเยอะนะครับ เลือกชมไปเรื่อยๆนะครับ หรือจะเป็นในด้านคูโบต้า ET 110 นะครับ เครื่องบิ้วนะครับ เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับ ปั๊มวาล์วปั๊มหัวฉีดนะครับ เช็คใหม่ผ่าใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ มีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ สภาพเครื่องสวยๆนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0947039341 นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ หรือจะเป็นในด้านอีแตนนะครับ อีแตนหัวตะโนดนะครับ ในด้านรถอีแตนหัวตะโนดนะครับ อีแตนใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ มีสโลปลายเกียร์นะครับ 4 เกียร์เดินหน้านะครับ 5 เกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้เบรกน้ำมันนะครับ เปิดข้างได้หมดเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่พร้อมเครื่องเลยนะครับ อยู่ที่ 85,000 บาทนะครับ แต่ถ้าติดตามมาในช่องรถไถคนจนนะครับ ตัวนี้ลดทันทีนะครับ เหลือ 80,000 บาทนะครับ รถอีแตนใหม่ๆเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้นะครับ ตัวนี้ไดสตาร์ทนะครับ มีสโลปลายเกียร์นะครับ เครื่องใหม่แกะกล่องนะครับ เป็นเครื่องโกลเด้นโบ95 นะครับ หรือจะเป็นในด้านคันนี้นะครับ คันนี้อยู่ที่ 60,000 บาทนะครับ สโลปลายเกียร์ 4 เกียร์เดินหน้า 5 เกียร์ถอยนะครับ กระบะสวยนะครับ เครื่องคูโบต้า ET 110 นะครับ ตัวนี้ 60,000 บาทนะครับ ท่านใดนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้นะครับ เพลาใหญ่นะครับ เพลาใหญ่นะครับ สโลปลายนะครับ ไดสตาร์ทนะครับ สนอกสนใจนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0947039341 นะครับอ้ออย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดนะครับ จะเช็ครถนะครับ เช็คปั๊มวาล์วปั๊มหัวฉีดนะครับ เป็นรถ common rail นะครับ รถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แนะนำร้านธนกิจดีเซลนะครับ สาขา 2 นะครับ บ้านหนองกุลานะครับสี่แยกนิคมพัฒนานะครับตำบลหนองกุลาอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0824109089 นะครับ บริหารงานโดยช่างที่ผ่านการนะครับ อบรมจากศูนย์มานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เช็คปั๊มวาล์วปั๊มหัวฉีดนะครับ ของรถ common rail นะครับ รถกระบะทุกรุ่นนะครับ รถ 10 ล้อ รถ 6 ล้อนะครับ ติดต่อได้นะครับ ร้านธนกิจดีเซลนะครับ สาขา 2 เปิดแล้วนะครับ สี่แยกหนองกุลานะครับ หรือไปไม่ถูกโทรถามได้นะครับ 082 410 9089 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ เบอร์โทร 0947039341 นะครับ ยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมอีกมากมายนะครับ และยังรับซ่อมด้วยนะครับ เครื่องโครงทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ เบอร์โทร 0947039341 นะครับ อย่าลืมนะครับ กดดูแล้วก็กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องรถไถคนจนได้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ